บอกข่าวนำท่านผู้ฟังไปพบกับท่านพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์คุณสุพลศรีทับทิมนะครับใครเกี่ยวเข้าสายมายามเช้าวันนี้สวัสดีครับท่านพาณิชย์ครับ
สวัสดีครับคุณชัยยงครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับ เช้านี้เชิญครับ
ครับผมครับช่วงนี้ก็อากาศเพชรบูรณ์ก็ยังหนาวเย็นต่อเนื่องนะครับ <laughs> ก็ฝากเป็นห่วงคุณชัยยงครับกลัวจะลืมเรื่องความอบอุ่นร่างกายแล้วจะไม่สบายนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผมแล้วก็ช่วงนี้นะครับก็ทาง สาธารณสุขนะครับก็มีการฉีดวัคซีนเกี่ยวกับเรื่องโควิดกัน หลายจุดเลยนะครับก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องลงทะเบียนล่วงหน้านะครับก็เข้าไป เดินเข้าไปลงทะเบียนตรงจุดที่ฉีดนะครับเข็ม1เข็ม2เข็ม3นะครับเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนะครับก็ไป ฉีดบูธเข็มที่3ไฟเซอร์นะครับก็ เดินพาเหรดกันไปฉีดเข็มที่3วันก็ฝากท่านผู้ฟังพี่น้องประชาชนนะครับก็ ฉีดนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 นะครับ เมื่อวานผู้ติดเชื้อรายใหม่ 3,525 รายนะครับเป็นประชาชนทั่วไป 3,513 รายแล้วก็ผู้ต้องขังในเรือนจำ 12 รายนะครับก็เสียชีวิต 31 รายเสียชีวิตก็ยังสูงอยู่นะครับ ราคาสินค้าเกษตรนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์สินค้าเกษตรหลักนะครับช่วงนี้ก็ ข้าวนะครับกำลังออกสู่ตลาดข้าวเปลือกเจ้านาปีนะครับ วันนี้ก็ ข้าวเปลือกเจ้าเกี่ยวสดนะครับก็ 6,500 บาทต่อตันนะครับข้าวเปลือกแห้งนะครับ 15% ก็ 8,000 บาทต่อตันนะครับ แล้วก็ข้าวเปลือกเหนียวเกี่ยวสดนะครับก็ 7,000 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียวแห้งความชื้น 15% ก็ 9,000 บาทต่อตันนะครับ มะลิ105นะครับที่ปลูกในพื้นที่ เกี่ยวสดนะครับก็ 9,000 บาทต่อตันนะครับ ก็มะลิแห้งนะครับ 15% 10,500 บาทต่อตันนะครับ อย่างไรก็ตามมีโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับตามนโยบายของ รัฐบาลโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับก็มีการขณะนี้มีการประกาศ การเงินชดเชยส่วนต่างนะครับที่จะโอนเข้าบัญชีให้กับพี่น้องเกษตรกรตามที่ขึ้นทะเบียนไว้นะครับว่า เป็นงวดที่8นะครับสำหรับท่านที่แจ้งลงทะเบียนว่าจะเก็บเกี่ยว 26 พฤศจิกาถึงวันที่ 2 ธันวาคมนะครับอันนี้เป็นงวดที่ 8 แล้วนะครับ ก็ส่วนต่างนะครับที่จะโอนเข้ามะลิ 105 ที่ปลูกในเพชรบูรณ์นะครับ ก็ 3,134 บาท 58 สตางค์ ต่อตันนะครับปทุมธานี 1 ก็ 1,191 บาท 1 สตางค์ต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้านะครับ 1,954 บาท56 สตางค์ต่อตันนะครับ ข้าวเปลือกเหนียว 3,615 บาท98 บาท98 สตางค์ต่อตันนะครับอันนี้เป็นงวดที่8แล้วแล้วก็ วันที่9ธันวาคมนี้ครับทางธกส.ก็จะโอนเงินตั้งแต่งวดที่3ถึงงวดที่7นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวนาที่รอเงินจากส่วนต่างจากที่ทางธกส.จะโอนให้ก็วันที่9ก็จะเข้าตรงเข้าบัญชีของท่านนะครับ สำหรับราคา ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ข้าวโพด น้อยลงไปแล้วนะครับผมว่าเผลอๆอาจจะหมดไปแล้วนะครับ ก็ชนิดฝักก็ยังมีราคา5บาทต่อกิโลกรัมนะครับเมล็ดความชื้นสูง 30% ก็7บาท10 สตางค์ต่อกิโลกรัม เมล็ดแห้ง 14.5% ก็9บาท60 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับแต่ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ สำหรับราคาผักนะครับตลาดกลางผักสันติสุขสี่แยกพ่อขุนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับวันนี้ ผักชีนะครับ45บาทนะครับต่อกิโลกรัม ผักชีนี้ขึ้นมาจากเมื่อวาน5บาทต่อกิโล ผักชีลาว30บาทต่อกิโลกรัมเช่นเดียวกันนะครับขึ้นมา5บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ต้นหอม30บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมราคาลงไป10บาท พริกฮอตแดง80บาทต่อกิโลกรัมเช่นเดียวกันครับลงไป10บาทนะครับพริกฮอตเขียว45บาทต่อกิโลกรัมลงไป10บาทเช่นเดียวกัน ถั่วฝักยาว55ถึง60บาท อันนี้ขึ้นมา10บาทต่อกิโลนะครับ ผักบุ้งจีน40ถึง45บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งจีนก็ขึ้นมา10บาทต่อกิโลนะ คะน้า5บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำ10บาทต่อกิโลกรัมอันนี้ราคาทรงตัวนะครับ กะหล่ำดอก23บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำดอกราคาลงไป2บาทต่อกิโล ลุย10บาทต่อกิโลกรัมลุยนี่ก็ลงไป2บาทต่อกิโลนะครับ มะเขือเปราะนะครับซึ่งปีนี้มะเขือเปราะราคาดีนะครับ30ถึง35บาทต่อกิโลกรัมก็ขึ้นมาอีก5บาทต่อกิโลกวางตุ้ง14ถึง16บาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้งราคาลงไป2บาท หอมแดง55ถึง60นะครับอันนี้ก็ยังยืนในระดับสูง แตงกวา20บาทต่อกิโลกรัมแตงกวานี่ขึ้นมา4บาทต่อกิโลนะครับแล้วก็ขึ้นช่าย100บาทต่อกิโลกรัมนะครับก็เป็นราคาสินค้าเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้ครับ
ครับเช้านี้ก็ขอบคุณท่านพาณิชย์จังหวัดนะครับดูแลสุขภาพครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ